โอ้ดูสิ ตัวใหญ่มาก
คลื่นก็ไม่แรงลมก็ไม่มี
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้รัฐพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศออกเรือนะคะ เพื่อไปล่าจับกุ้งมังกร กลางทะเลประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้ลงเรือกันมาทั้งหมด สี่ คนนะคะ มีเจ้านาย สามีดิฉัน แล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกคนนึงค่ะ รัฐโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่เจ้านายมีเรือคันใหญ่นะคะ และแกก็เป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญมากๆ ทั้งทางทะเลทางบกนะคะ ซึ่งเจ้านายแกนะคะ ก็มีลายเส้นหรือใบอนุญาตนะ ในการล่าได้ทั้งทางบกทางน้ำนั่นแหละเนาะ ทางบกแกก็จะล่าพวกกวางหรือหมูป่า ทางทะเลแกก็ล่าได้หมดเลยนะคะ จับกุ้งมังกร หรือจะเป็นปลาทูน่า ปลาเล็กปลาใหญ่แกสามารถออกล่าจับได้เลยค่ะ ถือได้ว่าอยู่ที่นี่นะคะ กินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาสองคนก็กำลังคว้าเอาทุ่นขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นทุ่นที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้นะว่าเขาเป็นเจ้าของเนาะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปดึงเอาทุ่นของใครโดยพลการได้นะคะ เพราะแต่ละทุ่นเนี่ยก็จะเป็นของใครของมันเนาะ พอแกดึงมาแล้วแกก็สาวเชือกนะคะ มาคล้องกับเครื่องทุ่นแรงตัวนี้เนาะ เพื่อที่จะดึงกรงขึ้นมานั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกรงแรกเนาะที่เราจับขึ้นมา คือแกโยนลงหกกรงนะคะเมื่อวาน และวันนี้ก็ถึงเวลาที่เรามาเอากรงขึ้นเนาะ และนี่ก็คือ ถือว่าได้เยอะมากๆ เพราะเจ้านายบอกว่าบางวันหรือบางรอบแกมานะ ไม่ได้เลย ก็คือไม่มีเลยในกรง ก็ถือว่าเสียเวลาเสียค่าน้ำมันนะคะ แต่ว่าวันนี้ถือว่าหมาน ถือว่าโชคดีมากๆที่ เอากรงแรกขึ้นมาก็ถือว่าเยอะมากค่ะ และเมื่อกี้นะคะ แกก็โชว์ให้เห็นว่ากุ้งมังกรตัวนั้นมีไข่เต็มท้องเลย ก็ต้องโยนกลับลงทะเลนะคะ เพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์ไม่อนุญาตให้นำกลับไปได้นะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาไว้ให้คนรุ่นหลังนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปเนาะ และในถังสีน้ำเงินนี้นะคะ พอเรากู้ลอบดักกุ้งมาให้ครบแล้วเนี่ย เราก็จะมา เลือกอีกทีนึงว่าแต่ละตัวเนี่ยผ่านไซส์ที่กฎหมายประเทศนี้กำหนดหรือไม่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสเต็ปถัดไปเนาะ หลังจากที่เรากู้ลอบดักกุ้งมาให้ครบก่อนค่ะ และนี่นะคะก็กำลังสาวเอากรงที่สองขึ้นมา ดิฉันก็ลุ้นมากว่ากรงนี้จะได้เยอะเหมือนกรงแรกหรือเปล่า ปรากฏว่าได้เยอะเหมือนกันค่ะ ท่านผู้ชม ฉันดีใจมากๆเลยนะ แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วย
เออแกบอกว่ามันตัวเล็กเยอะไป
ถือว่าวันนี้หมานที่สุดเลย
ต้องวัด
ค่ะ พอเอากรงขึ้นมาก็เอาออกจากกรงลงกะละมังสีน้ำเงินนี้เนาะ แล้วก็ใครมีหน้าที่เติมเหยื่อก็เติมไปนะคะ เพื่อที่จะ ปิดกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็โยนลงทะเลนะคะ เพื่อที่จะรอดัก สำหรับ วันถัดไปเนาะ ช่วงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาเรียกกุ้งมังกรว่า Crayfish นะคะ ก็จะเป็นชื่อคนละสายพันธุ์กับ Crayfish ที่เขาเรียกในบางประเทศสำหรับกุ้งตัวเล็กๆเนาะที่ มีกล้ามอะ แต่ว่าที่นี่เขาก็ เรียกชื่อซ้ำกับ ชนิดนั้นนั่นเองนะคะ สำหรับรัฐนะคะคิดว่า ชื่อสากลที่เขาเรียกน่าจะเป็น Rock Lobster นะ เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกันมากๆเลย และคิดว่าน่าจะเป็นประเภทเดียวกันนั่นแหละค่ะ และนี่ก็กำลังสาวกรงที่สามขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะ ลุ้นกันค่ะว่าจะได้เยอะไหม หนึ่ง สอง สาม เยอะค่ะ กรงนี้เยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะน้อยกว่ากรงที่สองนิดหน่อย แต่ไซส์ใหญ่กว่านะคะ กฎหมายที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆเลยนะคะ การที่เราลงเรือกันมาสี่คนเนี่ยหมายความว่าเราจะมีโควต้าเท่ากับสี่โควต้าเท่านั้น หนึ่งโควต้าจะสามารถจับกุ้งมังกรไปได้หกตัวนะคะ ก็คือหนึ่งคนต่อหกตัวเรามาสี่เนาะ สี่ หก ยี่สิบสี่ เราก็จะจับไปได้เท่า ยี่สิบสี่ ตัวเท่านั้น ไม่สามารถที่จะจับเกินไปกว่านี้ได้ค่ะ ถ้าใครนะคะคิดห้าวอยากจะเอาไปเกินโควต้าเนาะ ลักลอบเอาไปซุกซ่อนเอาไปแล้วก็ถ้าเขาตรวจเจอนะคะ ไม่คุ้มค่ะ เพราะเขาจะยึดเรือคุณนะ แล้วก็จะปรับมหาศาลเลย ค่าปรับของประเทศนิวซีแลนด์นี่ไม่ ไม่น่าที่จะเสี่ยงเลยค่ะ สำหรับรัฐนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ลงเรือมากู้ลอบดักกุ้งมังกรเนาะกลางทะเลนิวซีแลนด์ด้วยบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ มาครั้งแรกแต่ก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ครั้งต่อไปเนาะกลับมาอีกแน่นอนค่ะไม่พลาด ถึงการที่รัฐมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยหยิบจับช่วยอะไรพวกเขาได้มากนะคะ แต่ก็ถือว่ามาเอาโควต้าเนาะ ก็คุ้มแล้วค่ะ ต่อมานะคะกรงที่สี่อย่างรวดเร็วค่ะ ท่านผู้ชม เยอะนะคะกรงนี้ถือว่าเยอะ มากๆเลย คิดว่าน่าจะเป็นกรงที่ได้ไซส์ใหญ่ที่สุดนะ แล้วก็ จำนวนอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ว้าว
แต่ว่าไซส์นี่ถ้าวัดจากสายตาสามารถเอากลับไปได้หมดเลยนะคะ
ในถังฟ้าไม่ได้เอาไปหมดนะ
ดูสิคะท่านผู้ชมแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวเราต้องมาวัดไซส์กันอีกรอบหนึ่ง
กะละมังของเราก็มีกุ้งมังกรจำนวนมากเกินครึ่งถังแล้วค่ะตอนนี้
Ooh, that one is jumbo.
และกรงนี้นะคะได้มาแต่ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ จุกๆมากๆเลยนะคะถือว่าหมานมากๆเลยกรงนี้
แล้วก็เติมเหยื่อไป
และนี่นะคะสามีดิฉันนะ
ตัวนี้ใหญ่มาก
หยิบกุ้งมังกรไซส์ใหญ่ที่สุดนะคะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ
เหรอเหรอ อันนี้คือใหญ่ อันนี้ อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดที่เราได้นะ
นี่ตัวใหญ่นะเห็นไหมใหญ่มาก
อันนี้ตัวเนี้ยนะ โอ
แล้วก็มีกล้ามด้วยนะคะกล้ามน้อยๆของเขา
้ ใหญ่มาก
กุ้งมังกรนะคะ ที่ผ่านไซส์ที่กฎหมายกำหนดก็จะอยู่อายุประมาณห้าถึงสิบ
โอ้ใหญ่มากเลย
ปี
ยอด
ซึ่งก็จะเป็นวัยที่เนื้อกำลังหวานอร่อยนะคะ มาต่อนะคะ นี่ก็คือกรงที่ห้านะ
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่
เป็นกรงที่ได้น้อยที่สุดสำหรับวันนี้นะติดมาแค่สองตัวถ้วนค่ะ
ตรงนี้กรงที่ห้าไม่ได้เท่าไหร่นะตัวเล็กด้วย
ท่านผู้ชม
นอ
กรงโล่งมากๆเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเติมเหยื่อกลับไปนะคะ แล้วก็
เติมเหยื่อ
โยนกลับลงทะเลเพื่อดักในวันถัดไปเนาะนี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมการออกล่าเนาะในแต่ละรอบก็ไม่ได้จะหมายความว่าจะสามารถจับมาได้เยอะแบบนี้ทุกวันนะคะ
วิวรอบๆมีเรือสองลำเนาะ เรือสองลำมา
วันนี้ถือเป็นวันที่โชคดี ดูสิคะเห็นเรือสองลำอยู่ไกลๆไหม
มาเอา
เขาก็มากู้ลอบดักกุ้งเหมือนกันค่ะ วันนี้รัฐก็เอ็นดู
หมุนไปเอากรงสุดท้ายของวันนี้
แสงพระอาทิตย์มากๆวันนี้เมฆเยอะค่ะ เขาก็เลยเปล่งแสงมาได้ไม่เต็มที่นะ เห็นได้แค่ขอบสีทองๆนะคะมาค่ะ ท่านผู้ชมมาลุ้นกรงสุดท้ายไปด้วยกันนะคะ ว่าจะหมานไหม โอ้โห
กรงสุดท้าย
ได้เยอะมากเลยค่ะ กรงนี้เป็นการปิดจบที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ
ใหญ่
ถือว่าเป็นวันที่โชคดี ดูสิคะ ได้เยอะแล้วก็มีไซส์ใหญ่ ไซส์จัมโบ้อยู่ในนั้นด้วยค่ะ ปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆในการจับกุ้งมังกรนะ เพราะว่าปีที่แล้วที่แกมาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ วันแรกที่แกมานี่ได้น้อยมาก และนี่ก็เป็นช่วงฤดูกาลแรกด้วยที่
วันนี้ถือว่าโชคดีมากหมานมาก
มาเขามาจับกุ้งมังกรกันนะคะ
หลาย
อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าวันนี้คลื่นไม่แรงด้วยแหละท่านผู้ชม
ไม่ได้ไซส์ที่เรือลงทะเล
อากาศดีคลื่นไม่แรง
ใช่ มีไข่ก็ปล่อย
มันก็เลยทำให้ใต้น้ำอ่ะ
ให้เขาได้
มันนิ่งแล้วก็กรงไม่ได้กระโดดไปกระโดดมามาก
ออกไข่ออกลูกออกรัง
กุ้งมังกรมันก็เลยไม่ได้หลุดออก่ไปอะค่ะ
ใช เราจะได้แบบว่า
และมันก็ยังคงมีจำนวนมากด้วย
กินไปเรื่อยๆเนาะไม่ใช่จับอะไรก็จับ
ในช่วงนี้เพราะว่านักล่าเพิ่งเริ่มออกล่าค่ะท่านผู้ชม และนี่นะคะกะละมังนะจำภาพแรกได้ไหมท่านผู้ชมว่ากะละมังนี้มันว่างเปล่า แต่ตอนนี้มันเต็มแล้วนะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้ ท่านผู้ชมคะ คลิปนี้รัฐก็ไม่รู้นะว่าพูดคำว่าโชคดีหมานมากกี่รอบแล้ว เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะคะ ท่านผู้ชมว่ามันสะออน มันสะออนจริงๆ มันก็อดไม่ได้นะคะ ว่าที่จะ ชื่นชม ในวันนี้ว่ามัน perfect ค่ะ และนี่ก็เข้าสู่ช่วงการวัดไซส์นะ แกก็พิถีพิถันวัดทีละตัวเล็งนะคะว่ามันผ่านกฎไหมนะคะ และนี่ก็ที่แกจับก็เป็นไม้บรรทัดนะคะสำหรับการวัด ขนาดเจ้ากุ้งมังกรเนาะ จะเห็นว่าไม้บรรทัดแกจะมีสัญลักษณ์ M กับตัว F นะคะ ตัว M หมายถึง male นะ ก็คือเพศผู้นะคะ ส่วนสัญลักษณ์ F เนี่ยมันก็คือ female เพศเมียนั่นเอง แกก็ให้ความรู้นะคะว่า ตัวไหนดูยังไงว่าเป็นเพศผู้ ตัวไหนคือตัวเมียนะคะ ก็อธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะคะว่าตัวผู้นะก็จะสังเกตได้ว่าขาคู่แรกเขาอ่ะก็จะเป็นครีบเดี่ยวๆเลยนะคะ แต่ตัวเมียเนี่ยขาคู่แรกของเขาก็จะ เป็นครีบสองอันอยู่ติดกันคู่กันเลยนะ และวิธีที่แกวัดนะคะ แกก็จะเลือกวัดที่ ขาคู่แรกของตัวเจ้ากุ้งมังกรนะ ตัวไหนไม่ผ่านไซส์นี่ไม่ลังเลเลยแกโยนกลับลงสู่ทะเลไปเลย แต่ว่าไซส์ไหนได้แกก็เอากลับเข้าใส่
ไหนไม่ได้ไซส์ก็
ถังใหญ่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าสู่วิธีการถัดไปก็คือการนับจำนวนว่า มันจะเกินโควต้าที่เราเอาไปได้ไหม ท่านผู้ชมก็ดูเอานะคะว่าแกก็มุ่งมานะในการคอยวัดคอยเล็งนะคะในแต่ละตัว ว่า มันขนาดผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือเปล่า ไอ้ตัวไม้บรรทัดนะคะถ้าสังเกตนะ เพศเมียเนี่ยจะต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่าเพศผู้ ที่ถึงจะสามารถผ่านมาตรฐานไปได้นะคะ เห็นไหมว่าเพศเมียไม้บรรทัดมันจะมีขนาดกว้างกว่าเพศผู้นะคะ ดิฉันเห็นเจ้านายก้มๆเงยๆนะคะ ฉันก็เป็นตาเจ็บเอวไปด้วยนะคะ โอ้โห แกก็ เรื่องการออกล่าเนี่ยต้องยอมแกจริงๆ แกมีความรู้เรื่องกฎหมายแล้วก็เชี่ยวชาญในแต่ละอย่างที่แกทำนะคะ ต้องยอมรับณจุดนี้จริงๆ เห็นไหมคะท่านผู้ชมไข่เต็มท้องเลยโยนนะคะโยนกลับสู่ท้องทะเลนะคะ
อ๋อ this cannot ถ้ามีไข่ไม่ได้
ให้เขาได้ ออกลูกออกหลานเยอะๆนะคะ ให้เราได้จับกิน ได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับหน้าที่นี้นะคะ แกก็ไม่ได้มอบหมายให้ใครทำหรอกค่ะ แกก็ทำเองเพื่อที่แกจะได้มั่นใจว่ามันถูกต้องนะคะ ทุกอย่าง พอวัดเสร็จแล้วก็ได้เวลาการนับนะคะว่า มัน เท่าไหร่แล้วเราจะเอาไปได้เท่าไหร่ ถ้าเรา เอาไปเกินเนี่ยก็อย่างว่านะคะ มันก็ผิดกฎหมายเนาะ ค่ะ ท่านผู้ชมแกนับไปนับมา แกก็หลงค่ะว่าสรุปแล้วฉันนับ ยี่สิบสี่ ตัว หรือได้ ยี่สิบห้า ตัว ไม่แน่ใจ แกเทออกแล้วก็นับใหม่อีกรอบค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเกินไปตัวเดียวก็ไม่ได้นะคะ ตรวจมา จบนะคะ จบเห่กันเลยทีเดียว และในถังนี้ก็คือ ทั้งหมดที่เราจะเอากลับไปได้ในวันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ตัว ผ่านไซส์ตามที่กฎหมายกำหนดแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะแต่ละคนก็มีภาพในหัวแล้วค่ะว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรบ้างนะคะ และแล้วภารกิจในการกู้ลอบดักกุ้งหรือการจับกุ้งกลางทะเลนิวซีแลนด์ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นวันที่สมบูรณ์แบบค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับค่ะ ไปอาบน้ำเตรียมตัวที่จะไปทำงานต่อค่ะท่านผู้ชม วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันทำงานที่ต้องตื่นเช้ามากๆ ไม่เป็นไรค่ะ กาแฟสักแก้วก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วล่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ รัฐก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ หรือมีข้อสงสัย ข้อเสนอแนะอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ และจะไล่ดูทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ
โอ้ดูสิตัวใหญ่มาก
อืม พรุ่งนี้โชคดีมากเลย
อันนี้คือไซส์แบบว่าจัมโบ้